ถ้าพูดถึงในปี 2024 นะครับคือปีหน้าควรจะเลือกปลูกหญ้าชนิดไหนนะครับ ก็หญ้าก็มีหลายสายพันธุ์หลายตัวนะครับ ก็ดีมีความเหมาะสม ความจริงแล้วนี่ผมอยากให้พิจารณาตรงที่ว่าพื้นที่เนี่ยมันเหมาะกับหญ้าชนิดไหนนะครับหญ้าแต่ละชนิดก็จะมีความเหมาะสมนะครับในพื้นที่แตกต่างกัน ถ้าพูดถึงหญ้าที่ตอบโจทย์ที่สุดนะครับในตอนนี้ก็ผมว่ามี 2 ตัวก็คือแพงโกล่ากับหญ้าไนท์นี่แหละครับแต่มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันขึ้นอยู่กับพื้นที่ความเหมาะสมในการปลูกนะครับ ถ้าเป็นที่ดอนนี่ต้องยกให้แพงโกล่าเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นที่นาที่ลุ่มที่น้ำขังนะครับ ต้องยกให้หญ้าไนท์เลยนะครับเนี่ยแบบที่ของผมเนี่ยครับมันน้ำมันขัง ช่วงฤดูฝนนี่น้ำขังตลอดเวลาเลยนะครับ มันถ้าเป็นแพงโกล่าเนี่ยมันตายนะครับ แต่หญ้าไนท์มันโตนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ตอบโจทย์สำหรับที่นามากกว่า ถ้าผมเลือกในปี 2024 ถ้าจะเลือกว่าจะให้ปลูกหญ้าอะไรอยู่นะครับ ผมก็ยังเลือกเป็นหญ้าไนท์อยู่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทางอีสานเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นที่นาหมดแล้วนะครับ การที่จะหาหญ้าสายพันธุ์ที่ดูแลง่าย รอบตัดสั้นเร็วนะครับ แล้วก็คนที่มีที่น้อยด้วยนะครับ ตอบโจทย์คนเลี้ยงสัตว์ที่ใช้ที่นานะครับ ผมว่าหญ้าไนท์นี่นะครับเหมาะสมที่สุดแล้ว การดูแลรักษาก็ดูแลง่ายนะครับ ก็แค่เอาปุ๋ยที่เราใส่ก็คือก็ปุ๋ยขี้ควายนะครับ ขี้วัวขี้ควายนะมูลปุ๋ยคอกมูลสัตว์นะครับ ที่เราเอาไปให้
หญ้า
เขากินนะครับ ก็กลับเอามาใส่เหมือนเดิม ระบบการจัดการก็ง่ายนะครับไม่ยากก็ถือว่าในปีหน้านะครับ ผมก็ถือว่ายังหญ้าที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับเกษตรกรนะครับ ที่มีที่นาแล้วต้องการปลูกหญ้าแล้วก็มีพื้นที่น้อยรอบตัดเร็ว สามารถนำเอาไปให้ควายแล้วให้ควายเสร็จแล้วก็คือสามารถโตทันอีกนะครับ แบบไม่ต้องไปหาตัดที่อื่นไกลสำหรับคนที่มีที่น้อยนี่หญ้าตัวนี้ก็ยังตอบโจทย์อยู่นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ทั้งปีนี้นะครับ ปีหน้าก็เป็นหญ้าไนท์นี่นะครับ
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ